เราจะทำให้รู้ว่ามันเป็นไปได้
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ถั่งเช่าคอดี้ไทย รองเท้าเรดแอปเปิลเบาสบายทุกการเคลื่อนไหว
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเมื่อไหร่ที่คุณผู้ชมพบกับผมกุดดี้แสดงว่ามีเรื่องราวบางอย่างที่เป็นความรู้ข้อมูลดีๆมาให้ชมกันครับ ความอยากรู้ทำให้คุณอยากเห็นทำให้เรื่องราวในวันนี้เป็นไปได้ครับ หากมีการเปรียบเทียบว่าของที่ใช้แล้วนั่นคือขยะแต่ทำไมหลายคนจึงนำของเหล่านี้มาดัดแปลงใช้ซ้ำแล้วนำกลับมาใช้ใหม่นั่นก็หมายความว่าของเหล่านี้ไม่ใช่ขยะใช่ไหมครับ สิ่งที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่ตรงนี้นะครับถ้าไม่บอกว่าเคยเป็นอะไรมาก่อนคุณผู้ชมจะทราบไหมล่ะครับว่าทำจากอะไรบ้าง
ไปทำบุญที่สุพรรณนะ
ฮะ
แล้วก็ไปเที่ยวตลาดสามชุกไปดูบ้านเก่าๆเขาเราก็ไม่ค่อยเคยไปอะไรทั้งนี้เราก็ไปดูสถานที่เก่าๆเราคิดในในหัวเราคิดยังไงดีนะ จะจำลองจะจำลองบ้านโมเดลสเกลเนี่ย ก็ ทำมาตัวหนึ่งมาตั้งขายหน้าร้านแบบว่าเป็นงานเสริมนะก็ทำมาอีกสองสามตัวก็ขายได้อีก คืนนี้เอ่อจะเป็นงานวัดครับ
งานวัด
ครับจะเป็นเอ่อชิงช้าสวรรค์แล้วก็มีโรงยิเก
อ่า อ่าฮะ
มีหนังกลางแปลงเอาแบบน้อยๆหน่อยที่มันน้อยอะไรทำนองนี้
ครับ อืม
แล้วก็มีศาลาการประเรียนแล้วก็มีกุฏิพระมีท่าน้ำลงจากรถไฟปุ๊บเราก็จะมาเที่ยวตลาดน้ำตัวนี้แล้วนี่นี่เป็นสังกะสีจริงๆเลยตัวตัวบ้านตัวเนี้ยตึกตัวเนี้ยจะเป็นลูกเต๋า
อ๋อ ครับ ฮะ
ลูกเต๋าที่เป็นไม้พาเลทที่เขาลองเขาลองเขาลองพื้นอ่ะ
อ่าอ่า
เป็นลูกเต๋าเราจะ size cut เล็กๆไซส์เล็กๆมามามาทำเป็นตัวบ้านต่อกันเป็นตัวบ้าน
อ๋อ อ่า บอกเลยนะครับว่าหลายสิ่งที่คุณเคยทิ้งอาจจะรวมมาเป็นผลงานศิลปะสวยๆของที่นี่ก็เป็นไปได้ครับ ค่าของคนอยู่ที่ผลของงานแต่ถ้างานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของขยะ คุณผู้ชมอาจจะไม่ทราบนะครับว่ามันมีค่าขนาดไหนแต่บางคนมันมีค่ามหาศาลครับ
ทิ้งมาเลยฮะทิ้งมาเยอะๆรังเกียจไปเนื่องว่าเพราะว่าวันนี้รายได้ของคนเก็บขยะเนี่ยยังมากกว่าคนทำงานออฟฟิศอีก คือขยะเนี่ยมันก็ต้องเรียกขยะนะครับมันจะไปเรียกอย่างอื่นก็เรียกไม่ได้ฝรั่งเขาเรียก waste เรียก junk นะมันก็แล้วแต่จะแปลกันไปแต่คือว่ามันเป็นของเป็นเขาเรียกว่าเป็นวัตถุดิบชิ้นหนึ่งแล้วกันที่สามารถมาแปรรูปได้มาสร้างเงินได้เพียงแต่ว่าเราจะมองวัตถุดิบอันเนี้ยมันเป็นอะไรอีกเรื่องหนึ่งเราจะมองเป็นแค่ขยะเฉยๆมันก็อยู่แค่นั้นแต่ถ้าเราจะให้โอกาสมันในการเติบโตไปพร้อมกับเราเนี่ยมันก็มันก็เป็นเรื่องดีมันไม่มีผมผมไม่มีมันเนี่ยต่างคนต่างอยู่ไม่ได้นะครับเราเกิดมาคู่กันนะไม่รู้จะเป็นคุณค่ายังไงดีแต่ว่าเราต้องพึ่งพากันต้องอยู่ด้วยกันไป ขยะเนี่ยที่สอนผมนะฮะมันสอนเรื่องประสบการณ์ชีวิตที่หาเรียนที่ไหนไม่ได้นะมันสอนถึงความยากลำบากทุกข์ทรมานทนทุกข์ต่างๆนานาเนี่ย เหนื่อยร้อนปวดหัวเครียดทะเลาะคนโน้นคนนี้เบื่อลูกน้องเซ็งไม่มีเรื่องดีนะข้อดีข้อเดียวทำให้ชีวิตผมดีขึ้นและผมมีความสุขตอนท้ายผมโอเคแล้วฮะ ขยะเนี่ยต้นปีเก็บไว้ซื้อเก็บไว้พอปลายปีขายได้ราคาเพิ่มขึ้นแนวโน้มทุกปีราคาเพิ่มขึ้นหมดนะฮะถ้ามวลรวมของขยะนะฮะมันไม่มี จี ดี พี ของขยะซึ่งปราบขยะกำลังทำอยู่ตอนนี้คือมันมี มันต้องมีมวลรวมของขยะ คือราคากลางเดี๋ยวนี้เรามีสมาคมรีไซเคิลขยะอยู่นะฮะแล้วก็ไปดูที่ขยะไทย ดอท คอม ได้ราคากลางแล้วก็มีคนที่ทำขึ้นมาเยอะฮะตอนนี้
แน่นอนนะครับ เราคงหนีไม่พ้นในเรื่องของการสร้างขยะให้กับโลกใบนี้ แต่หลายๆครั้งนะครับ เราก็ได้มีการรณรงค์และปลูกจิตสำนึกให้กับตัวคุณเอง คนในครอบครัวและสังคม คุณล่ะครับ ได้จัดการขยะที่อยู่ในบ้านของคุณผู้ชมแล้วหรือยัง
ก็ช่วยมีสามัญสำนึกหน่อยในตัวนะฮะเพราะเราทิ้งมันไปเนี่ยถ้าเราเก็บมันมาปั๊บมันก็เกิดรายได้กับตัวเราเองจะทิ้งทำไมถ้าไม่รู้จักคัดแยกก็ทิ้งให้มันตรงถังก็ได้ขยะรีไซเคิลขยะมูลฝอย เรื่องอื่นเนี่ยคงไปสอนกันยากนะเพราะว่าเราพูดกันมาเยอะแล้วเรื่องแบบนี้ใครทำไม่ทำดีกว่าลงมือปฏิบัติดีกว่า
เป็นไปได้นะครับที่ขยะในบ้านเราจะมีน้อยลง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่มีขยะนะครับ ซึ่งถังขยะในอนาคตไม่ได้มีไว้ทิ้งนะครับ แต่มีไว้เพื่อรอคัดสรรและจัดการที่ถูกต้อง เพื่อนำกลับไปใช้เป็นประโยชน์ในครั้งต่อไปในอนาคตก็เป็นไปได้ครับ
ทำให้รู้ว่ามันเป็นไปได้
ถังขยะก็คือที่รองรับอารมณ์ที่รองรับคือความสกปรกแต่ผมเปลี่ยนตรงเนี้ยพลังงานด้านมืดเนี่ยให้มาเป็นคุณค่าให้มันเป็นโอกาสเป็นรายได้สร้างที่ทำกินให้กับคนหลายๆคนเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเลี้ยงครอบครัวคนไม่รู้เท่าไหร่
โลกมันช่างท้าทายใจเราให้ออกไปค้นทุกเรื่องราว